แต่ว่าถ้าพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดเหตุ ก็มีเสียงสะท้อนของความชื่นชม โดยเฉพาะชื่นชมเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของห้างเอง พี่ๆรปภ.นะคะที่เข้ามาช่วยในการเรียบเรียง แล้วก็ลำเลียงคนให้ออกมาจากพื้นที่เสี่ยง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปจับกุมตัวผู้ก่อเหตุในเหตุการณ์เนี่ยมีตำรวจจำนวน 4 นายนะคะจากสน.สำราญราษฎร์ที่ได้รับแจ้งแล้วนำกำลังเข้าไประงับเหตุการณ์ด้วย ก็มีการมาเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ โดย 10 ตำรวจโทกรศรีพรหมและ 10 ตำรวจโทนันทนัทที่ปรากฏภาพในคลิปนาทีจับกุมเนี่ยแหละค่ะ ก็มาเล่าค่ะบอกว่าตอนที่ได้รับแจ้งให้ไปห้างพารากอนก็คิดว่า เป็นเหตุนักเรียนตีกันหรือเปล่านะคะแต่คราวนี้พอไปถึงจึงได้รู้ว่าเป็นเหตุยิงกันค่ะหลังจากขึ้นบันไดเลื่อนไปพบกับร้อยตำรวจเอกทันอมรหนูนาถรองสารวัตรปราบปรามสน.ปทุมวันที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้น 3 ซึ่งก็เป็นผู้สั่งการแล้วก็พูดคุยกับคนร้าย ส่วน 10 ตำรวจโทกรเนี่ยทำหน้าที่เข้าควบคุมตัวและ 10 ตำรวจโทนันทนัทนะคะก็คอยตรวจตราความปลอดภัยต่างๆภายในร้านค่ะ ขณะที่ 10 ตำรวจโทเจษกรนะคะและ 10 ตำรวจตรีวรพลก็ทำหน้าที่ระวังหลังจากด้านนอกด้วยนะคะโดย 10 ตำรวจโทกรเนี่ยยอมรับบอกว่ากลัวนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เข้าไปควบคุมสถานการณ์อะไรแบบนี้แต่ถือว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจและต้องขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ให้ฝึกยุทธวิธีในการเผชิญเหตุทำให้ควบคุมสติอารมณ์และสามารถปฏิบัติการตามยุทธวิธีที่ฝึกฝนผ่านมาได้และเมื่อเข้าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็รู้สึกโล่งใจที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็รู้สึกโล่งครับโล่ง โล่งครับว่า ทุกอย่างจบแล้วทุกทีมงานปลอดภัยคนร้ายถูกจับกุม ก็โล่งครับคือผู้กองเขาเป็นร้อยเอกก็ให้ผู้กองเขาเป็นคนสั่งการทั้งหมดครับผู้กองเขาเป็นคนออกคำสั่งให้ ยกมือขึ้นให้ถอยหลังมาแล้วก็แบ่งหน้าที่ว่าผมเป็นคนเข้าไปจับกุม นันทนัทเข้าไปพอผมจับกุมควบคุมเสร็จแล้ว นันทนัทก็เข้าไปเคลียร์ห้องไปอะไรต่อครับ
ตอนนั้นเด็กได้พูดอะไรไหมครับหรือเราได้มีการใช้คำพูดกับเด็กยังไงบ้างครับให้เขาสงบลง
ตอนนั้นก็พูดตามยุทธวิธีปกติครับไม่ได้พูดอะไรก็ยกมือขึ้นผู้กองแดงเป็นคนสั่งยกมือขึ้นแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรก็จับให้จับกุมคือที่กลัวเนี่ยกลัวเพราะว่ากลัวอะไรอย่างครับกลัวมีอาวุธปืนกลัวเขาคลั่งแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในห้องนั้นมีตัวประกันอยู่จริงไหมกลัวว่าเขาจะลุกขึ้นไปแล้วก็เข้าไปกราดยิงตัวประกันซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวตรงนั้นมากกว่าเราก็เลยแบบ ให้เหตุการณ์มันจบลงให้เร็วที่สุดครับเพื่อป้องกันให้เขาแบบไม่เข้า
ครับ